สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมากูมองคือเก่าครับหมายแม่น้ำมูลเนาะ ใส่ไว้แต่ค่ำวานพุ่นครับ สีลมๆแน่อยู่ครับมื้อนี้บ่รู้ว่าจะมีผลงานบ่ ตอนนี้6 โมงกว่าๆครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับว่าจะหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง มอง8กับมอง10ครับเดี๋ยวไปลุ้นมอง8ก่อน เห็นจักโตบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมอง8มอง8โอ้ย อากาศก็ เปลี่ยนเรื่อยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง บ่มีให้จักตัวนี่บ่ ไปแล้วบ่ มีดิ้นครับมีดิ้นโอ้ยเอา มาถืออยู่ส่วนที่สุด ปลาเหียงหนอ โอ้ยปลานกเขาครับ โอ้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  โอ้ มันเป็นสีบ่เห็นหน้าแล้วครับ8 เส้น เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับ เกือบสุดแล้วครับ ไปรุ่นทิพย์โอ้ย นี่ มาอีกตัวครับปลาหางแดงตายครับตัวนี้ ตัวงามอยู่เลยปลาหางแดงก็ได้ เอาเหงือกยังบ่ซีดครับ มีห้อยปลาใหญ่กัด จังว่ามันตาย ถือง่องแล้วปลาใหญ่มากัดบ่พี่น้อง อ่ะหมานครับ สองแล้วสองแล้ว บ่แม่นสิบ่พ้อปลาละติเงียบขนาดเลย จนสิสุดแล้วครับ ความสุดอยู่นี่ หมานให้ตื่มบ่น้อ โอ้ ตะเว็นก็ขึ้นแยงตาครับ เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อ บ่ได้ตื่มให้จักโตนี่บ่ โอ้ ย้อนแสงขนาดเลยพี่น้อง อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาตะโกครับบ่แม่นสิบ่เห็นหน้า10 เซน แต่ว่าโตบ่ใหญ่ครับ ปลาสักหลอด กอเก โตรุ่นประมาณ5 ขีดครับ ส่ำค่า8 เซนพอดีเอา มันๆครับ มันถือว่ามีผลงาน โอ้ย บ่แม่นสิบ่พ้อหน้าปลามอง10แล้วครับ เอาพอได้ตื่มกันพี่น้อง ตื่มกันไป แนมเห็นบ่น้อพี่น้อง ย้อนแสง จังหลายครับ หิน เอา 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 ยังมีอยู่ครับ โอ้ โอ้ อยู่เด้อ อ้าว ปลาปากครับพี่น้อง ปลาตัวน้อยกว่ามองไหม เกือบรอด นี่ครับ ถืกส้นสุดพอดี มองก็สุดพอดีครับ เดี๋ยวผมปลดหินก่อน จังหลาย ครับ กู้มาเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ พอได้อยู่เด้ มีปลา 8 เซนมาสองตัวครับ ปลานกเขากับปลาหางแดง แล้วก็ 10 เซนมีสองครับ มีปลาตะเพียนหรือว่าปลาปากครับ กับปลาตะโกกตัวหนึ่งเนาะ ถือว่าหมานอยู่ครับ ปลารวมหมดทั้งสี่ตัวนี่ก็น่าจะประมาณ 2 กิโลครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของมื้อนี้ของเฮาครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ผมยามผมก็ได้กุ้งมาตัวหนึ่งอยู่ กุ้งใหญ่ครับ กุ้งแม่น้ำ ใส่เนาะ ใส่งามเลยครับ ใส่สวยเลย เห็นบ่ครับ ขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อครับ ผู้ใดมักหาอยู่หากินแบบนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ